ลาวพัฒนาครับ ฮานอยลาวพัฒนา แคปได้แคปครับ เป็นแค่แนวทางครับ 18 มีนา 2567 นี่ครับ เป็นแค่แนวทาง แคปได้แคปครับ ตัววิ่งตัวรูด ฮานอยให้รูด 9 รอง 3 แต่รูดได้ทั้งสอง 3 ตัว 8 3 4 9 3 8 2 ตัว 4 7 4 8 7 9 4 9 8 ตัวเน้นตัวฟัน 3 4 8 3 สำหรับลาวพัฒนาแนวทาง ตัวเด่น 4 รอง 3 3 ตัว 7 4 9 9 3 4 2 ตัว 4 7 4 9 7 9 6 3 ตัวเน้นตัวฟัน 3 3 4 4 9 สำหรับใครที่ชอบ ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ เป็นแค่แนวทาง ลองพิจารณาดูครับ สำหรับแนวทาง เป็นแค่สูตรคำนวณ เท่านั้น ชอบก็ผ่าน ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็ตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ จะมาลงให้ ทุกวันถ้ามีเวลา สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชมอีกครั้งครับ ชัดๆ แคปได้แคปนะครับ ผมโชว์นานไม่ได้ แคปได้แคป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เวลาทำคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ